หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวัน รวมทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลา ปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลา รวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวาน เพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาท ท่านก็เข้าไปลุยกัน นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ส่งนักบินกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดับไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานนาเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2567 พบจุดความร้อน 51 จุด ระดมทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศดับได้เหลือเพียงหนึ่งจุด เร่งดับภายในวันนี้ วอนหยุดเผา เพื่ออากาศสะอาดของคนเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน
ผมอยู่ที่เขื่อนแม่งัด อุทยานแห่งชาติศรีลานนา อำเภอแม่แตง เขตนี้ครอบคลุมทั้งแม่แตง พร้าว และเชียงดาวนะครับ เมื่อเช้าในเขตศรีลานนาเนี่ย มีฮอตสปอต 51 จุด ก็ในช่วงเช้าดับไปแล้ว 50 จุด ทั้งคนเดินเท้า เสือไฟ เหยี่ยวไฟ ผิงไฟต่างๆ ทหารนะ แล้วก็ทั้งเฮลิคอปเตอร์ของ ทส และของ ปภ. ช่วยกันดับ เหลืออีกจุดสุดท้าย เดี๋ยวพี่นักบินจะขึ้นไปดับให้เสร็จภายในวันนี้ครับ ผมอยู่ที่เขื่อนแม่งัด อุทยานแห่งชาติศรีลานนา อำเภอแม่แตง เขตนี้ครอบคลุมทั้งแม่แตง พร้าว และเชียงดาวนะครับ เมื่อเช้าในเขตศรีลานนาเนี่ย มีฮอตสปอต 51 จุด ก็ในช่วงเช้าดับไปแล้ว 50 จุด ทั้งคนเดินเท้า เสือไฟ เหยี่ยวไฟ ผิงไฟต่างๆ ทหารนะ แล้วก็ทั้งเฮลิคอปเตอร์ของ ทส และของ ปภ. ช่วยกันดับ เหลืออีกจุดสุดท้าย เดี๋ยวพี่นักบินจะขึ้นไปดับให้เสร็จภายในวันนี้ครับ